ระดับน้ำ ระดับน้ำก็มาแล้วนะ แต่ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะ
ครับ
ระดับน้ำก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะ
ถึงนี้เหรอ ถึงนี้ไม่ได้มาเมื่อวานแล้วไม่ได้มา
ขึ้นมาจากเมื่อวานมากไหม
มากเลยพี่น่าจะมากนะแต่เรามองไม่เห็นไง
มากเหมือนกันเหรอ อ๋อ
รู้แต่ว่ามันท่วมไปช่วงเมื่อวานแหละ
อ๋อมันท่วมตั้งแต่เพราะท่วมเยอะกว่าเมื่อวาน
มันสูงกว่าเมื่อวานแต่ว่าไม่รู้มากเท่าไหร่
เมื่อวาน
เพราะว่า มันก็อย่างว่ามีหลักเขตปักอยู่
อ๋อ
ข้างตลิ่ง
เออ
หลักเขตกะ เช็คจุดศูนย์กลางแม่น้ำกี่เมตร
อ๋อ
เราไปยืนวัดแล้วก็วัดไปตั้งงูนอันตรงนี้อะไรกัน
อ๋อ
แล้วก็ใช้สีแถบสี
อืม
ละ1 เมตร1 เมตร
อ๋อ
เราจะรู้ว่ากี่เมตรน้ำตอนนี้อยู่จาก
งูสะพานก็ ใกล้จะเสร็จ แต่ก็อีกนาน
ฮะ
จะเสร็จก็ยังอีกนานนะ
ครับ
โอ้น้ำไหลแรงมากเลย
ฮะ
น้ำไหลแรงมากเลยนะ ดูน้ำที่น่ะไหลแรงมากเลย
ครับ
ตอนที่เขาแข่งเรือนี่เขาเริ่มตั้งแต่ตรงไหนน่ะ
แถวๆนี้พี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วมั้ง
เขาเริ่มต้นแข่งเรือนะทุกปีนี่แม่น้ำน่านจะมีแข่งเรือ
ครับ
หลังออกพรรษาแล้ว
ใช่
แต่พอมาช่วงโรคโควิดระบาดเขาก็เลยงดการแข่งขันเอาแค่ตรงนี้นะมั้งพอแล้วตรงนี้
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วทางมันเอียงแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ
ขึ้นข้างบนเหรอพี่
ฮะ
หลวงพี่เดินกลับทางเก่านี่เหรอข้างล่างเหรอนี่ไง
เดินกลับหรือว่าจะเดินขึ้นบน
เดินขึ้นบนดีกว่าพี่ไปดูสะพานไป
เอาไปดูทำไมก็ยังทำอยู่ไปดูไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา
ไหนๆก็มาถึงแล้ว นั่นแหละไปยืนเกาะ แม่เรายืนไปถ่ายอยู่ข้างหน้า
ไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าเอา
ฮะงั้นก็ขึ้นตรงนี้
เดินกลับไปเลย
ฮะ
เดินกลับมาตรงนี้
ฮะ
นี่ข้างบน เพราะเราจะเอาวิวริมแม่น้ำเขาไว้
อืม
ข้างบนเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้ว
ฮะ
นะนี่เอาวิวกลับมา
ไปดูลูกระเบิดนะ <laughs> บึ้ม
ลูกอะไรใคร
<laughs> ดังบึ้มร่วงเลย
ลูกอะไรใครนะ
ลูกไก่ทินิด
เหรอ
ครับ
เนี่ยพยายามจับวิวริมแม่น้ำเขาไว้
ฮะ
ตรงนู้นก็จะเป็นวัดพ่อชินราชสวยงามวิหาร
ครับ
เพราะเราต้องการให้เขาเห็นแม่น้ำอย่างเดียวไง
ครับ
ต้องการให้เห็นแม่น้ำว่านะวิว ริมแม่น้ำนะน้ำมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ต้องการให้เขารู้แค่ตรงนี้แหละตรงอื่นมันไม่มีปัญหา ตรงอื่นเขาก็ไม่ได้มีอะไร นี่ก็คือเป็นริมแม่น้ำน่าน
ฮะ
ฝั่งตะวันตกนะ
ฮะ
เมื่อวานนี้เราไปฝั่งตะวันออก
ใช่
น้ำยังไม่ขึ้นมากเลย
ครับ
พอฝนตกมาเมื่อเช้านิดหน่อยนึง
ฮะ
แล้วก็ตกมาเมื่อประมาณสัก 2-3 วันนั่นแหละ
ครับ
ก็ทำให้น้ำขึ้นมาน้ำเริ่มขึ้นมาแล้ว
ครับ
น้ำเริ่มไหลขึ้นมาเยอะเลย เขาบอกอีก 2-3 วันนะน้ำจะมาจากประเทศจีนนะ
เหรอ เขื่อน
ฮะ
เปิดเขื่อนยืนเปิดเขื่อน
จะมาจากเขื่อน
รับน้ำหนักไม่ไหวแต่มันก็มาสลับฟันปลามาพี่
เลย อ๋อ
มันทิ้งโค้งมันมีอะไรบังกั้นไว้ทำอะไรกั้นไปมันชะลอทำเร็วของน้ำลงบ้าง
อ๋อ
มันไม่ปล่อยพรวดลงมาโอ้โหตายหาคนที่อยู่ล่างเขื่อน หมดเลย หายไปกับน้ำหมดเลย
ก็ต้องพยายาม ติดตามกระแสน้ำหน่อยนะติดตามข่าวกระแสน้ำหน่อยนะ
ฮะ
เพราะในช่วงนี้น้ำหลากน้ำฝนตกบ่อย
ฮะ
ฝนตกเยอะเนี่ยต้องพยายามตามข่าว
ครับ
พิษโลกเราก็มี 2-3 ที่ที่เขาออกข่าวนะที่วังทอง
ครับ ครับ
น้ำตก น้ำตกสกุโนอุทยานแล้วก็น้ำตกวังนกแอ่น
ครับ ครับ
แล้วก็ แถววังทองเนี่ย เป็นพื้นที่ ต่ำมันก็เลยโดนน้ำท่วมเป็นบางพื้นที่
ฮะ
แล้วก็ที่อำเภอบางระกำ
ครับ
บางระกำก็ตามที่ตากล้องฟินได้บอกว่า บ้าน ถล่ม
ฮะ
ลงไป ในคลองน้ำ
ฮะ
แต่ว่าเป็นแม่น้ำหรือเป็นคลองใหญ่
บางกำเหรอ
ที่ออกข่าวอะ
ไม่มีของเลย